หมดไฟไม่มีแรงที่จะไปทำงาน ไม่อยากไปต่อ ทำยังไงดี สิบ ข้อที่คุณควรทำให้ตัวเองมีไฟในการทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์การพัฒนาความคิด พัฒนาตนเองเพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันใช่ไหมคะ ทำเอาหลายๆคนที่ทำงานเนี่ยต้องวิตกกังวลว่าจะมีงานทำต่อไปหรือไม่ หรือต้องพักงานยาวเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ใครหลายคนในวัยทำงานอาจมีความทุกข์หลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิต เช่นความเครียด หดหู่ ขาดแรงจูงใจในการทำงาน ร่างกายอ่อนแอ ไม่มีสมาธิ จนทำให้เกิดความกังวลค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเข้าข่ายโรคซึมเศร้าหรือเปล่า แต่แท้จริงแล้วนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดถึงภาวะซึมเศร้าได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ แต่อาจจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะหมดไฟหรือว่าเบิร์นเอาท์ในการทำงานนั่นเองค่ะซึ่งอาการหมดไฟนะคะ มันคือภาวะของอารมณ์ที่เกิดจากความเครียดสะสมค่ะ การทำงานอย่างต่อเนื่องภายใต้แรงกดดัน ความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าบางคนก็อาจจะได้รับการพักผ่อนน้อยกว่าที่ควรจะเป็น คุณก็จะรู้สึกว่ามีอาการเหล่านี้ค่ะ ก็คือเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ตื่นมาก็รู้สึกไม่อยากไปทำงาน อยากลาพักร้อน อยากลางาน หมดแรง เหนื่อยเรื้อรัง ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีความกระตือรือร้นในการริเริ่มไอเดียใหม่ๆ ไม่อยากเข้าสังคม เบื่อหน่ายสิ่งรอบตัว ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงอีกด้วยค่ะ บางคนนะคะ ถึงขั้นมองคุณค่าของตัวเองในเชิงลบ ไม่รู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเอง ไม่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในผลงานที่ตัวเองทำค่ะ ซึ่งอาการหมดไฟนะคะ มันก็จะส่งผลเสียตามมาก็คือว่าเราก็จะไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ต้องทำงานล่วงเวลาอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้ตารางชีวิตในการกินการนอนถูกรบกวน ไม่เป็นเวลาแล้วก็ไม่สม่ำเสมอค่ะ ลักษณะงานที่ไม่มีเป้าหมาย ทำไปเรื่อยๆ ไร้จุดสิ้นสุด นั่นก็เป็นผลเสียมาจากการที่เราหมดไฟในการทำงานค่ะ และ สิบ ข้อที่คุณควรทำให้ตัวเองมีไฟในการทำงานค่ะ ข้อที่หนึ่ง เปิดใจคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าผู้ที่สามารถช่วยลด ภาระปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ หากปัญหาของคุณนะคะไม่มีใครช่วยได้ แต่การได้ระบายพูดคุยความไม่สบายใจออกมาค่ะ แม้ไม่สามารถทำให้ปัญหานั้นมันเบาบางลง แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้สภาพจิตใจที่ตึงเครียดนั้นลดลงได้ค่ะ ข้อที่สอง ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ในช่วงที่ได้พักผ่อนจากการทำงานนะคะ เช่นช่วงพักเที่ยงหรือว่าเลิกงาน ลองชักชวนหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจค่ะ อาจจะเป็นการเล่นกีฬา เปลี่ยนสถานที่ทานอาหารเพื่อให้ในแต่ละวันที่คุณคิดว่ามันน่าเบื่อค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น ทั้งยังลดความตึงเครียดจากการทำงานได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สาม หยุดพัก ลาพักร้อนบ้างก็ได้ค่ะออกไปเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ที่อยากไป เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ สร้างความตื่นเต้นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต จะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายจำเจจนเกินไปค่ะ ข้อที่สี่ ฟังเพลงดูหนังตลก ดูอะไรที่มันไร้สาระบ้างก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้เราหัวเราะเยอะๆ อันนี้จะช่วยให้ลดความเครียดได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ห้า หากพบว่าตัวเองนะคะมีสัญญาณของอาการเบิร์นเอาท์ อาจเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้สุขภาพร่างกายและจิตใจทรุดโทรมไปมากกว่าเดิมค่ะ เช่นหลังเลิกงานลองไม่คิดถึงเรื่องงานดูบ้าง หากิจกรรมทำเพื่อให้สมองปลอดโปร่ง หรือจะนั่งสมาธิวาดรูประบายสีอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ข้อที่หก ดูแลสุขภาพ เมื่อทำงานหนักเกินไปหรือมีภาระงานมากเกินไปค่ะ อาจทำให้ไม่มีเวลารับประทานอาหารกลางวัน ไม่ได้ออกกำลังกาย นอนน้อย หรือว่านอนดึก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลให้สภาพร่างกายเสื่อมโทรมลง และทำให้รู้สึกหมดไฟเร็วขึ้น การดูแลสุขภาพจึงอาจช่วยให้รับมือกับปัญหาเบิร์นเอาท์ได้ค่ะ ซึ่งการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน อาจช่วยเสริมสุขภาพร่างกายและการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ และควรทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงกายหรือว่าการออกกำลังกายเป็นเวลา สอง ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยค่ะ เพราะอาจช่วยคลายความเครียดและช่วยให้สมองได้พักจากการคิดเรื่องงานไปสนใจเรื่องอื่นแทนค่ะ ข้อที่เจ็ด รับประทานอาหารครบทุกมื้ออย่างสม่ำเสมอ และเลือกรับประทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์ โดยเน้นอาหารที่มีไขมันดีและโปรตีนอาจช่วยให้ร่างกายสงบลงได้ รวมทั้งควรหลีกเลี่ยงกาแฟและน้ำตาลนะคะ เพราะอาจมีฤทธิ์เพิ่มความเครียดจนทำให้มีอาการแย่ลงได้ค่ะ ข้อที่แปด ทำงานแต่พอดี อย่าพยายามคิดว่าตัวเองเป็นยอดมนุษย์ที่ทำทุกอย่างได้ แม้ในบางครั้งหัวหน้าอาจจะคิดเช่นนั้นก็ตามนะคะ การทำงานให้แล้วเสร็จได้ในเวลาตามเป้าหมายและกำหนดก็พอแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะอาจอยากจะรับผิดชอบให้งานสำเร็จเรียบร้อยเพื่อสร้างความประทับใจ แต่อย่าลืมว่าร่างกายของมนุษย์นะคะไม่ใช่หุ่นยนต์ และไม่อาจแก้ปัญหาของบริษัทด้วยตัวคนเดียวได้ อีกทั้งการทำดังกล่าวอาจทำให้รู้สึกกดดัน และเพิ่มความวิตกกังวลขึ้นอีกค่ะดังนั้นจึงควรปรึกษากับหัวหน้าเพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกัน เพราะหากไม่หาทางแก้นะคะ ปัญหาอาจคงอยู่อย่างเรื้อรังจนส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจและร่างกายในด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ หาทางออกเพื่อจัดการกับความเครียด ความเครียดอาจเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ได้ค่ะ ให้ลองนึกว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกเครียด หรือว่าทำให้เริ่มหมดไฟ แล้วรีบจัดการและหาวิธีแก้ไขในส่วนดังกล่าวค่ะ ซึ่งอาจลองปรึกษาหัวหน้างานเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและความคิดเห็น หาวิธีแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นร่วมกัน หรืออาจหาที่ปรึกษาและผู้ที่อาจให้ความช่วยเหลือในด้านนี้ได้เช่น เพื่อนร่วมงาน เพื่อนของเราหรือว่าคนรักค่ะ เพื่อให้ช่วยกันเนี่ยคิดและช่วยให้คำแนะนำในการตัดสินใจ ข้อที่สิบค่ะ ประเมินตนเองและงานที่ทำอยู่ เพื่อให้ทราบว่าตัวเองนะคะ เหมาะกับงานที่ทำอยู่หรือไม่ โดยอาจเริ่มจากถามตัวเองหรือว่าลองสังเกตตัวเองเกี่ยวกับงานและองค์กรในมุมมองต่างๆค่ะ เช่นองค์กรมีทางเลือกหรือให้สิทธิในการเสนอแนวทางต่างๆร่วมกันหรือไม่ การปรับเวลาของตนเองกับองค์กรและการทำงานนอกออฟฟิศเป็นอย่างไร องค์กรมีทางเลือกสำหรับการศึกษาต่อหรือเปล่า การพัฒนาสู่การเป็นมืออาชีพมีไหม หรือว่าแท้จริงแล้วตนเองถนัดด้านไหนเป็นพิเศษ หรือว่าชอบและรักงานที่จะทำ อยู่หรือเปล่าเป็นต้นค่ะ จากนั้นจึงนำคำตอบที่ได้นะคะมาประเมินว่าตนเองเหมาะสมกับงานที่ทำอยู่หรือไม่ หรือว่าไม่ควรทำค่ะ อาการหมดไฟในการทำงานค่ะ อาจจะไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยปล่อยไว้เป็นเวลานาน โรคซึมเศร้าก็อาจจะตามมาได้ค่ะ ส่งผลให้เป็นปัญหาเรื้อรังของคนวัยทำงาน เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องรีบจัดการตัวเอง เพื่อให้มีไฟในการทำงาน และใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการกันดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่อง IDEA Podcast นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ